เมาท์ให้แซ่ดคู่รักบีเบอร์ส่อเข้าเตียงหักรักพัง เมาท์กันหนักหน่วงเหลือเกินว่าชีวิตคู่3 ปีของคู่รักซุปตาร์จัสตินบีเบอร์และภรรยาสวยแซ่บแฮลลี่ส่อเข้าเตียงหักรักพังซะแล้วเพราะหนุ่มบีเบอร์ที่ปกติมักจะชอบอวดภรรเมียผ่านโซเชียลบ่อยๆกลับทำตัวไม่น่ารักใส่ภรรยาหลังลงจากเวทีคอนเสิร์ตที่ลาสเวกัสเมื่อวันก่อนจนชาวเน็ตเก็บมาเมาท์ว่าหนุ่มบีเบอร์ตวาดใส่ภรรยาซะแล้ว งานนี้แม้จะมีคนอ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์ออกมาแก้ข่าวแทนว่าตนเดินตามหลังทั้งคู่เหตุการณ์ดังกล่าวยืนยันได้ว่าจัสตินไม่ได้ตะคอกหรือตะเพิดภรรยาคนสวยเพียงแต่เขายังคึกเพราะอะดรีนาลีนกำลังพุ่งเนื่องจากยังมันต่อเนื่องบนเวทีก็เลยพูดเสียงดังไปเท่านั้นเองแถมทั้งคู่ยังยิ้มแย้มหัวเราะด้วยแต่ไม่มีใครถ่ายคลิปมาก็เท่านั้น ล่าสุดนางแบบสาวเฮลี่ก็ออกโรงยืนยันผ่านรายการ 4D ของเดมี่ ลอวาโตว่าเธอได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาเยอะเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวของเธอกับสามีแต่บอกตรงๆเลยว่าข้ามกันก็เป็นความจริงสุดๆเพราะว่าความจริงแล้วพูดได้เลยว่าเธอเป็นผู้หญิงที่โชคดีสุดๆที่ได้อยู่กับผู้ชายที่ให้เกียรติเธออย่างมากและทำให้เรารู้สึกพิเศษในทุกๆวันดังนั้นเมื่อได้ยินข่าวลือที่โกหกทั้งเพแล้วเธอจะแบบว่าหรอ เป็นอันว่าข่าวลือนี้จบปึ้งไม่มีภาคต่อแล้วนะเช่นเดียวกับข่าวลือว่าสาวเฮลี่กำลังอุ้มท้องเบบีอยู่หรือเปล่าเพราะคุณสามีหน้าละอ่อนโพสท่าโอบประคองท้องภรรยาอย่างทนุถนอมเมื่อไปร่วมงานเมดกาล่าเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็มีคนในวงออกมายืนยันแล้วว่ายังไม่ท้องจ้า